รอ กลางวันวะ เฮ้ยเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย มาแล้วนี่ไง
สวัสดีฮะ
สวัสดีเนี่ย
อ่าสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ทำงานกลุ่มเหรอ
ไม่ไม่ไม่ เรียน
อ๋อ
บ่ายโมง
นี่ฮะ ขิงมามาถึงก็ขิงเลย โดนหาว่าขิงเลย นี่ฮะ มาคือตอนแรกอ่ะ ผมบอกเขาไว้ไงว่าคือเขาอ่ะมาขอผมในใน stream ว่า
stream ไหน
ใน Twitch ว่าแบบว่าเออเนี่ยอยากให้ไลฟ์คู่กันให้หน่อยใช่
วันนี้เหรอ อ๋อ
ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอเจอคุณไงแล้วทีนี้ก็เออถ้ามันมีเวลาว่างหลังจากเราถ่ายเราเบรกอะไรเงี้ยอาจจะไลฟ์สักแบบ
อืม อืม
ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีอะไรอย่างงี้
อืม นี่ไงเบรกแล้ว
อืม สวัสดีฮะ
โอ้มรึกกึยมรึกกึยมรึก
บอกเพื่อนนะเนี่ยไลฟ์ไลฟ์ให้แล้วตามสัญญานะ
โอ้มรึกกึยมรึกกึยมรึกกึย
บอก
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรา กำลังเบรกกลองกอง
เราเบรก
<laughs> กันอยู่
เรียนครับทุกคน
นี่คุณอเลิร์เขาเรียนอยู่
เราเรียนเราเรียน เราเรียนฮะ
อืม
Hola hola
Hola guys
hola
ทำอะไรกัน
นั่งคุยฮะ
เออ
ทำอะไร
นะ
<laughs> นั่งคุยไง
นั่งนั่งคุยนั่งคุย
โธ่ เออนั่งคุย
เป็นน่ารักครับ รู้ผมรู้ผมรู้อยู่แล้วไม่ต้องบอกผม
เสก
เออ
Hola baby
เนี่ยเราเราไลฟ์ได้กันประมาณ ไม่น่าเกินครึ่งชั่วโมงนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเริ่มถ่ายกันต่อแล้ว นะฮะ อ่า
ฟิลิปปินส์
อย่าลืมอย่าลืมบอกเพื่อนๆนะว่าไลฟ์แล้วเพราะว่าวันนี้มันวันนี้วันอะไร
เซ่ เฮ้ยใครจุดใครจุดมาเนี่ย
เอ้ย
ใครจุดมา
สแปม
<laughs> ใครจุดมาเนี่ย
<laughs> กินข้าวยัง
กินแล้วฮะเมื่อกี้
เรียบร้อยเอาละเอาละ
นี่เมื่อกี้นี่
<laughs> นี่นี่
ต้องมาโฉบหน่อย
เออมาโฉบดิ
เออ
นี่นี่นี่ คุณแบงค์คุณแบงค์
แบงค์ใส่แบตได้กี่ขีดแล้ว
มึงจะชาร์จเหรอ
คุยยี่สิบเอ็ดแล้วอะ
วันนี้วันนี้คุณถ่ายเป็นไงบ้างฮะเหนื่อยไหม
ไทยเหนื่อยครับวันนี้ไทยเหนื่อยมาก
เหนื่อย มีซีนเยอะมาก
วันนี้อะยังไงเล่าให้แฟนๆฟังเลย
โอ้นัดหกโมงเลยนะ
เออ
แต่งหน้าสี่สิบห้านาที
เออ
กินข้าว
ถ่ายกี่นาที
ถ่ายไป สิบห้านาที
แล้วก็หมดแล้วเหรอ
แล้วก็หมดเลย
อันนี้อยู่ entertain
อยู่ในเทนะ
เออ น่ารัก ก็วันนี้เราเราถ่ายกันห้าซีนป่ะห้าหรือหก
ผม
เก้าไม่ใช่เหรอเก้าชุดปะพวกคุณอะ
ผม ผมหกผมหก
เก้าเลยเหรอ
เก้าชุดอะ
ผมหก
แล้วก็ ต้นเดือนอ่ะต้นเดือนจะเยอะนะครับวันนี้กับวันอาทิตย์
หมายถึงถ่ายเหรอเยอะ
ไม่ค่อย นิสัย
เออ เริ่มเยอะแล้ว
อยากดูมะหวาย อยากดูเหมือนกันครับผม
ใช่ครับ เห็นว่าเรื่อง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 นี้สนุกมาก อะไรนะ ไอ้ No Way Home อะไรนะ
ทฤษฎีรัก เหรออ๋อ
อ๋อโอเค
No Way Home สนุกมากฮะ
เออ มึงว่าแบบกูต้องแบบหมั่นไส้แอดมินตัวเองปะ
ทำไมวะ
เพราะเขาชอบแบบจีบมึง
จริงเหรอ
แบบต่อหน้ากู
สวัสดีครับอาจารย์
ไม่เป็นไรนะครับ ถามอาจารย์ใส่แว่น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวคลิป
เท่มากไหมใส่
เดี๋ยวจะมีคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน
เอ๊ะ
คลิปอะไรฮะ
เป็นแบบสมนาคุณกับ
สัมมนาคุณ
จากคุณแบงค์
อ๋อ
ของสมนาคุณ
นี่
คลิปแบบตลกตลก
มึงมึงเปิดไมค์แล้วมึงถามอาจารย์นี่เท่มากอะ
เฮ้ย
<laughs>
ใจเย็นนะ
เดี๋ยวจะไม่จบเอาไว้
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ใครแสบสุดในกองฮะ
แต่ไม่ใช่พวกเราแน่นอนครับ
ใช่ใช่
จริง
ไม่ใช่พวกเรา
ใช่
จริงๆเห็นพวกเราเล่นอย่างนี้เนี่ยนะเราแบบเรียบร้อยนะ
ใช่มาร้อยมา
ใช่ไหมพี่คิด
ค่ะ
พวกผมเรียบร้อยที่สุดแล้ว
พร้อมกันทั้งนั้น
พี่คิดพี่คิดเข้าซีนไหม คิสอัน คิส underscore winner แปดแปดนะครับ
เปิดเปิดวาร์ปเหรอ
เปิดวาร์ป เปิดวาร์ปคงคุมกองนะครับ
เออเปิดวาร์ปว่ะ
คิดบอกเล่นกูซะแล้ว
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เมื่อไหร่จะเรียน
เมื่อไหร่มึงจะไปอ่ะ
ไม่เมื่อไหร่กูจะได้นั่งสักทีเนี่ยกูยืนนานแล้วเราเล่นเราเล่น
กูจะอยู่กันสองคน ไม่พี่เขาเอาเก้าอี้ไปอ่ะนี่เอาเก้าอี้มานั่งดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวยืนเนี่ย
save live ด้วยได้ไหมครับได้ครับ
save ยังไงก่อน
ฮะเดี๋ยวกลับไปสอนที่บ้าน
อ๋อแล้วสอน
เอ้ย
ตรงนี้คนเยอะ
เหมือนกูไม่ต้องอยู่ตรงนี้ก็ได้อะ
<laughs>
ไปก็ได้เออ
เป็นเด็กเอ็นไง
ไม่
เด็กเอ็นเด็กเอ็น
อ๋อ ให้ให้อยู่เป็นเด็กเอง
เออเด็กเอ็น
อ๋อโอเค
อืม เดี๋ยวกลับกี่โมง
ผมบอกผมเรื่อยๆพวกคุณเบื่อหน้าผมผมก็กลับ
ไม่ไม่เบื่อไม่เบื่อ
เรื่อยๆเรื่อยๆอยู่เรื่อย
สรุปมึงตอบเลยว่ามึงกลับไปเลยเนี่ย
สวัสดีครับจารย์
ๆเออ
สวัสดีฮะ
หลายรอบแล้วนะเราอ่ะ เราหลายรอบแล้วนะนี่มีลิงไลท์ด้วย
เออ
เฮ้ยมีเดียมียิงไลฟ์จริงว่ะ
มีเออมีลิงไลท์ด้วย แหม
ไม่ยิ้มเลยนะ
ทำไม
ไม่จอยเลย
บอกแล้วอย่าใส่แว่นตัดแสงอย่างเงี้ยแหละมันสะท้อน
บอกแซวแซวอาจารย์ของเบนอยู่ฮะ
<laughs>
อ๋อแล้วก็วันนี้สำหรับคนที่ส่งเอ่อ food support มานะครับก็ขอบคุณมากๆตอนนี้พวกเรากินกันจนอิ่มแล้วฮะ
ใช่ครับ
แบ่งกันแบ่งกัน
ซื้อมายี่สิบกว่ากล่องกินไปยี่สิบห้ากล่องเลยครับผม
เอ๊ะมันไม่มันไม่งอกวะ
<laughs> กินของกองด้วยไงเออของกองก็อร่อยเหมือนกัน
อ๋อ ครับผม ก็วันนี้คิดว่า น่าจะ ไม่น่าเกินสามสี่โมงมั้งเราก็จะเสร็จกัน ใช่
ทำไมทำไมเสียง ambient ดู ambient ดูไม่น่าเชื่อถือเลยครับ
ไม่คือคือเสร็จเร็วเสร็จช้าเนี่ยต้องต้องต้องขึ้นอยู่กับเอ่อเซตตะวันไทย
ใช่ใช่ใช่ครับ
เอ้ยไม่ใช่เซตตะวันเมธ
ปราบไทยด้วยปราบไทย
วันนี้
ใช่เพราะว่าและคือรอรอเมธกับตะวันสองซีนไงแล้วก็ไปถึงเป็นซีนพวกเราต่ออีกหนึ่งซีนแล้วก็หมดวัน
ด้วย
อืมใช่ครับ
นี้ เออ
สบายสบายครับวันนี้นักแสดงคุณภาพ
แต่แต่ผมเหลือเยอะนะผมเหลือเยอะ
เหลืออะไรฮะ
เหลือเวลาเยอะเลยตอนเนี้ยไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ย
เออ
เฮ้ยดูตั้งใจเรียนเนาะมึงเนี่ย
เฮ้ยผมเช็คชื่อไงเช็คชื่อก่อน
นี่ครับ
อ๋อเช็คชื่อก่อน
เช็คชื่อแล้วก็
แล้วก็
ดีเนาะ
แล้วก็เช็คเอาท์เลย
เดี๋ยวจะเอาอะไร
ไม่จริงๆเบนซ์มันตั้งใจเรียนนะครับเมื่อคืนตีสองยังไม่หลับไม่นอนเลยครับ
อืม ใช่
อ๋อเรียนเหรอ
นี่ครับ เด็กเด็กตั้งใจเรียนฮะ
นี่สแกน คิว อาร์โค้ดนะครับทุกคน
เอ
เช็คชื่อให้ผมหน่อย
นี่อาจารย์นะครับนี่อาจารย์นี่อาจารย์ อาจารย์ แหมใส่แว่นเท่จังเลย
แซวแซวแซว รักกันมากเนาะอ่ะใช่ครับผมมีกันอยู่แค่นี้แหละฮะ
ใช่เพราะว่า
คบกันอยู่สามคนครับ
เพราะว่าคนอื่นไม่คบไปแล้วนะ
แล้วอื่นไม่ครบแล้วฮะ
ไม่คบละคบกันอยู่แค่นี้ครับ
ถูกต้อง เรามีกันแค่เพียงสามคน
อืมแล้วก็
มีคนบอกว่ากูเป็นเหมือนมือที่สามอ่ะแบบแบบตัวเสือกอ่ะ
หึ
ไม่ได้อยู่ไม่สมควรอ่ะนึกออกปะไม่สมควรอยู่ตรงนี้
เป็นเป็นเพ่อสื่อไง เออเป็นเพ่อสื่อ
ใช่เป็นเพราะสื่อ
สายฟ้าในในเรื่องคือเป็นเพ่อสื่อ
ใช่ครับเพราะสื่อเพราะชักเพราะรูด รูดให้มาเจอกันชักใยให้มาเจอกันนี่
เอ๊ะ <laughs> ยังไงนะ
ไปดีกว่ารู้สึกไม่สุขไม่ไม่ไม่ปลอดภัยเลย <laughs> โดนแน่เลย
เด็กเรียนศีลเสมอกัน อืม อ่านเม้นต์หน่อยถ้าอ่านเดี๋ยววิ่งรอบสนามห้ารอบ ไป
กูอีกแล้วทุกคน
แล้วเดี๋ยวเสียงก็จะวีงมาใช่ปะ
มีมีป่ะ
ยังไงแล้วจอยไลฟ์ดิแล้วเราก็ตั้งคู่สองเครื่องเลย
แล้วคือกูเรียนเลยกูจะเช็คยังไง
เอาไม่ใช่อินนะ คิดดีไม่ได้เลย ครับเพื่อนผมเป็นคน สะอาดสะอาด
ใช่ขอบใจมากเพื่อนนี่แหละ
ใจสะอาด
นี่แหละเพื่อนแท้อย่างเงี้ยเขาเรียกเพื่อนแท้
ใช่
ชอบพี่โอมโดมครับโดม
พี่โอม
<laughs> โดมครับ
ชอบพี่โอมพี่โอมไม่อยู่นี่นะ
ผิด
พี่โอมไม่อยู่
ผิดผิดไลฟ์นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะฮะ
อืม
ชอบโอมชอบดม
อะไรนะ
ชอบโอมชอบดมอมได้ไหม
เอ๊ะ เอ๊ะยังไง
ทำไมมึงตื้อเสียงเองอ่ะเบน
ก็
สวัสดีค่ะ จากกัมพูชาค่ะ กัมพูชานี่สวัสดียังไง
안녕하세 요 อ่า
ไม่ใช่ในเกาหลี
สรุปผมเปิดไมค์อยู่
อาจารย์บอกเอ้ยหนูหนูทำอะไรกันหรืออยู่
เบาหน่อยลูก
มึงตั้งใจเรียนมากเลยอ่ะเบน
หรอ
ไม่แบบปอโทไงปอโทมัน
เออใช่มัน
มันต้องแบบ
up scale มานิดนึง
เขาเรียกอะไรนะศึกษาด้วยตัวเอง
อืม
แบบผมได้ยินมา
นี่กูได้ข่าวว่ามันเรียนโทควบเอกไปเลยนะเรียน
เฮ้ย
เชโด
เออเรียนจบปีเดียวแล้วจบเอกเลย
เป็นนี่เลยเหรออะไรนะเออ
เป็น ดอรอ
เออด็อกเตอร์
เป็นดอรอ
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
พี เอช ดี เบน
Professor เบนเออ Professor เบน
เฮ้ย
พี่โดมหนูขอพี่เบนได้ไหมคะ
เออ
หนูจะเอาเอาอะไรมาแลกอ่ะ
เออเอาอะไรมาแลกก่อน ให้อะไรมาแลกดิ
ต้องดูก่อนไง
ต้องดูก่อน
ยื่นหมูยื่นแมว
อ่ะ อันนี้อันนี้สอนสอนไปด้วยสอนไปด้วย chapter one
อันนี้เราพูดถึงเรื่องอะไรฮะ Advertising and Marketing Communications Industry
industry
อ๋อที่บอกว่าวิธีการจัดการสร้างสรรค์พัฒนาสังคมและประเทศชาติใช่ไหมฮะ
ไม่หมายถึงว่า
communication
ตลาด
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ตลาดสดและการสื่อสาร
อ๋อแล้วก็ industry ก็คือ
ตลาดไทย
โรงงาน
อ๋อโอเคฮะทำไมทำไมผมต้องแอคเป็นคนโง่ขนาดนี้
พาพุ่มกลับหน่อยพุ่มกลับหลบดิหลบดิหลบดิ
อันนี้
ภาษาอังกฤษพอได้ไหม
ได้อยู่
โอ้โห กราบงามจริงๆเลยพ่อหนุ
วัน่นี้วันนี้เหนื่อยไหม
ม
นี่ครับ
เหนื่อยป่ะเหนื่อยป่ะ
ไม่ค่อยเหนื่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเหนื่อยแล้วนะเพราะว่าจะเจอเมฆตะวันละ
สบายมาก
สองคนนี้คือช้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คือไลฟ์อยู่เหรอ
ไอ้นี่นี่อยู่อยู่ในไลฟ์ด้วยพี่ท็อปพี่ท็อป
ไป เท่ยังครับพี่
เฮ้ยแก๊งคุณอ่ะเจอได้นะ
ไม่ไม่ชอบเลยว่ะไอ้พวกใส่เสื้อขาวอ่ะ
เออใช่ไอเบนซ์ปิดไว้
แต่งเสร็จหรือยัง
ไม่เสื้อสีเขียวสีเขียวไอ้เสื้อสีขาวข้างใน
อ๋ออันนี้สิ
อืม
นี่เป็น
เฮ้ย
เป็นเล่นอยู่ไหม
ใช่พี่
พูดดีๆพูดดีๆ
ไอเบนไอเบนเรียนไปเล่นไลฟ์ไป
เราสามารถกดเปิดไมค์ได้ปะ
ได้เลย
เอาดิ
แล้วเขาได้ยินปะเขาได้ยินปะ
แล้วเราเปิดให้เขาได้ยินทำไม
เขาได้ยินปะ
ผมไม่พูดกลับนะครับตอนนี้เป็น
ไม่
เอ
กำลังจะ
ไม่เขาได้ยินปะ
อ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินปิดไหม
มา observe observe การสอนว่าสอนแบบ
เอาเสิร์ฟ ตอบ
ตรงกับการใช้งานจริงหรือเปล่า
ตอบแฟนๆหน่อยตอบแฟนหน่อย ตอบภาษาอังกฤษหน่อยสองสองสองคน
Yellow Mango
สีเหลือง
อะไรวะ
ถ้าตอบภาษาอังกฤษไง
อ๋อต้องอะไรเงี้ย
มานี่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 
เฮ้ย
เฮ้ยมาว่ะ
นี่ฮะตะวันตะวัน
อ่ะอ่ะเข้าซีน
ก็ก็ได้หมดนะครับ
เป็นตะวันส่องแสง
เฮ้ย นักเลงเกิน
ก็ได้หมดครับสามคน
จริงๆจริงๆสองคนนี้คู่กันนะ
มามาแล้วต้องเต้นได้นะ
ได้ทุกท่าครับ
เขาบอกว่านี่
ให้ให้ใส่ไวเลสแล้วต้องเต้นได้นะ
ถ้าถ้าถ้าแตะปุ๊บเต้นเลยปุ๊บนี่เอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียกูอายเขา
ยเอ้ยพอได้อยู่
เฮ้ยคำหยาบไม่ได้คำหยาบไม่ได้
อะไรวะไปไปให้สุดไปให้สุด
ผมอายเขา
เออ
พวกคุณจะถ่ายเสร็จยังไงเนี่ย
ยังไม่ทันเริ่ม
เข้าเลยฮะ
เชี่ยทำไมรถทำไมรถพี่เมธมันหรูหราหมาเห่าอย่างงี้วะ
ซีรีส์อะไรนะซีรีส์อะไรซีรีส์ซีรีส์เจ็ด
ไอโดม ไอโดม
อันนี้ บี เอ็ม อ่ะ
บ้านเขารวยมึงอ่ะเด็กมหาลัย
เอารหัสไปเรียนเมืองนอกนะเว้ย
ใจรถพ่อรถพ่อ
มึงขอทุนไป
อ๋อทุนเหรอ ทุนทุนเอ่อเรียนดี
ครับ
เหนือแบบต้องทุนแบบนี้นะอะไรนะ อะไรรอๆนะกู้ยืมอ่ะ
กสกกยศ
เออก็จะ
กสททช
กสท
แล้วถ้าเป็นกอสิบเอ็ดอ่ะอ๋อนั่นยากันยุงไง เวนี้ป่ะ
ก็
ขอบใจมากครับ
เอ็ดเฉย
ตาใสเลยเมื่อกี้ตาใสเลย
สายตาใสเลย ไอพี่แทนพี่แทนเดิน
ไหนไหนมาแล้วเหรอ เจ็ดเค
นี่โอปป้า
ดูดูชุดนี่เดี๋ยวให้ดูชุดแดน
ติดหล่อซะแล้ว มาเป็นพระเอกติดหล่อซะแล้ว
เนี่ยมัน หล่อเกินหน้าเกินตาหรือเปล่าวะมานี่ดิมานี่ดิมาเช็ค
เฮ้ยเดินมาหน่อยเดินมาหน่อย เดินมาทักทายหน่อย
เดินมาเช็คหน่อยดิ
อะไรนะเช็คไป
ทำไมทำไมคุณถึงแบบชุดแบบดูดีเกินหน้าเกินตาคนอื่นอย่างนี้ฮะ
เอ้ยดูมันโพสมันแอคด้วยมันแอคด้วย
หลังๆติดหล่อซะแล้ว
ระดับผู้บริหารนะ
นะ
นี่
ก็เข้าใจผมหน่อย
ไหนขับขับรถอะไรขับรถอะไร
ผมขับ บี เอ็ม ครับ
นี่นี่
ไม่เห็นไม่เห็น
มองไม่เห็นวะ
คุณขับรถอะไรมา คุณโดมขับรถอะไรมา
นี่ เอ่อนิสสัน นิสสันเซลฟี่
รถหรู
หรูหรู
รถหรู
เฮ้ยเป็น autopilot นะวันเนี้ย
เออ
เออเขาแบบขับให้
ผมก็ autopilot
มีคนขับให้ด้วยพวงมาลัยไม่ต้องจับ
หลายคนเลย
เออ จะไปเรียนแล้วขอกำลังใจหน่อยสู้ๆครับ พวกผมก็กำลังจะไปถ่ายกันต่อแล้วเหมือนกันขอกำลังใจหน่อยขอกำลังใจบ้าง แลกกันแลกกัน อืม ตั้ง
ขอกำลังตังด้วยฮะ
ตั้งชื่อด้อมหน่อย เราเรา
ดี ทู บีไง ดีทู
ดีทู
บีไง
บีนี่ด้อมสามคนนะ
ไอ
ด้อมสามเหรอ
นี่ด้อมสาม
ไอไอไอเบนซ์เป็นคนตั้งเลยนะ
ดีทู บี
เรื่องเรื่องครีเอทีฟไม่ต้องยกให้มึงจริงนะเบนซ์
อะไรนะ
เรื่องครีเอทีฟ
มันต้องแบบ
ครีเอทีฟที่มันแปลว่ากรรไกรอ่ะ
เออนั่นแหละถูกต้องแหละ
ครีเอทีฟที่มันแปลว่าถนน
นั่นคอนกรีต
เออขอบใจมากเลย
เรียกมุกมึงแบบ กูกูซื้อนะยี่สิบบาทแล้วอย่าอย่าเสือกเล่นที่ไหนอีก
Creative Concrete
แล้วก็นี่ไง street ไง street นี่ถนน
เออ street เออ สู้ๆค่ะ
แล้วก็ <laughs> ไม่ต้องเล่นอีก นี่คือเสียงนี่คือตีกันมากเลยอะ
เชี่ยชุดชุดชุดเขาแบบ
ไอเนี่ย มึงแยกประสาท
โหดสัตว์
เออชุดดูดีเนาะ หล่อมากเลยวันนี้พี่แทนคือแบบ
ผมผมอะไร
เออวันนี้คือหล่อแบบ หล่อกระชากไส้กระชากพุงออกไปเลยอะ
เอาเขาแตะมีแตะ
กระชากเสื้อ
What for lunch
ขอโทษแทนพี่แทนด้วยครับ
อ่ะคิสอะไรนะคิส underscore
คิส underscore winner แปดแปดนะครับฝากติดตาม
พี่คิดเขาเป็นเป็นเอ่อคณะผู้ก่อตั้งไอ้แปดแปดแปดป่าวะ
จะ
ตามเว็บของ บอลนะ
โบสไม่ ได้ไม่ได้ติดเลย
อืม คุณคุณแบบพูดอะไรกับแฟนๆหน่อย คุณดูเงียบๆนะ
ผมฟังได้อยู่
อ๋อเรียนเรียนอยู่
ไม่เงียบได้ไงดูหูดิ
เรียนอยู่เรียนอยู่
ดูหูดิ
ฟังได้ยินแต่เสียงอาจารย์
อ่ะเดี๋ยวให้ให้คุณ bye bye แล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายกันไปทำงานกันต่อแล้ว คุณจะได้ไปเรียนต่อด้วย
ทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูการใช้ชีวิตของ ดี ทู บี ในวันนี้ในกองถ่าย และก็ ส่งกำลังใจมาให้พวกเราสามคนด้วยนะครับ
โอ้โอ้โทษโทษโทษ
อ๋อ โอ๊ยโอ๊ยผีอย่าผลักผีอย่าผลัก
ไอ้ผีผัก
อย่าผลักแรงอย่าผลักแรงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อะไรกันครับเนี่ย
เจอกันนะจ๊ะเจอกันนะจ๊ะ
บ๊ายบายจ้า
ไว้เจอกันเมื่อมีโอกาสนะครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหกโมงเย็นไลฟ์ต่อนะมี
บรี
อะไรต่ออีกอะ
โอกาส มีโอกาสดีกว่า
มึงจะอยู่หกโมงเลย
<laughs> บ๊ายบายครับ
อะไรครับ ไม่อยู่หกโมงเลย